ที่ 190,000 บาทนะครับเพื่อนๆผู้เหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับ FC นะครับได้ติดต่อมานะครับผมตีนะครับเหรียญราชการนะครับแล้วก็เหรียญหนวดรัชกาลที่5นะครับ ผมตีรวมๆไปนะครับ190,000นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะครับว่าผมจะได้ซื้อไหมครับเพื่อนๆไปที่ 190,000 บาทนะครับเพื่อนๆอ่ะ FC ได้มาถึงผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะเหรียญแรกนะครับเพื่อนๆนี่ดู เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับเหรียญรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับเหรียญตรงนี้นะครับหนักประมาณ 60 กรัมนะครับเพื่อนๆนี่ เหรียญตรงนี้นะครับเป็นทองนะครับ750หรือ 18K นะครับเพื่อนๆนี่สวยงามนะครับ แล้วก็อีกเหรียญนึงครับคือเหรียญหนวดนะครับเพื่อนๆนี่ ถ้าสวยๆนะครับราคาหลักแสนนะแต่อันนี้นะครับเขาผ่านใช้มานะครับแล้วก็เจาะรูเชื่อมมานะครับ แล้วมาดูครับนี่พระแก้วนะครับข้างในเป็นเรซินนะครับข้างนอกนะครับหุ้มทองแบบนี้นะครับผมก็ซื้อนะครับเพื่อนๆชุดนี้ครับ ที่ผมตีไป190,000ได้ไหมพี่
ขยับขึ้นมาอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ
พี่อยากได้เท่าไหร่อะครับพี่
อีกสักนิดนึงอ่ะ
สัก192,000ได้ไหม ได้ไหมพี่192,000ได้ไหมครับ
เป็นเงินสดเนาะ
เป็นเงินสดได้ไหมพี่โอเคนะ
ค่ะ
ถ้า FC นะครับมีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่านะครับพระทองคำกรอบทองนะครับหรือเหรียญราชการแบบนี้ต่างๆนะครับสามารถประเมินราคากับผมได้นะครับ